ตามมาดูการรีโนเวทห้องน้ำใหม่กัน ก่อนทุบเราจะพาไปดูห้องน้ำของเดิมก่อนว่าเป็นยังไง มา เราลืมถ่ายตอนทุบมาให้ดู ดูตอนทุบแล้วเลยก็แล้วกัน อ่ะ เสร็จแล้วก็ก่อกำแพงใหม่ หลังจากนั้นก็ฉาบผนังห้องน้ำของเดิมที่เรารื้อกระเบื้องออกไป แล้วก็ปูกระเบื้องจ้า ไล่ปูไปทีละแผ่น ทีละแผ่น ทีละแผ่น นานเหมือนกันนะกว่าจะเสร็จ หลังจากปูกระเบื้องเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มทำฝ้าต่อ เห็นข้างบนนั่นไหมคะ นั่นแหละค่ะฝ้า ด้วยความที่ห้องน้ำค่อนข้างแคบ เราจึงทำช่องแสงขนาดใหญ่ เพื่อให้ห้องน้ำดูโปร่งโล่งแล้วก็สบายตาขึ้น เห็นไหมดูดีขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำแล้วก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ ตามด้วยการติดตั้งกระจกเพื่อกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งออกจากกัน เสร็จแล้วจ้า